ร้านที่วันนี้เหมามาเลี้ยงนั่นคือข้าวเหนียวไก่ทอดลุงทัศน์
เย้
เกินเลยไปหน่อยไหม
ไม่เกินครับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันศุกร์
วันศุกร์ Friday กะว่าจะทำเป็นธรรมเนียม
ว่า
ทุกๆวันศุกร์จะหาอะไรมาเลี้ยง
ดีครับ
และนี่คือร้านที่วันนี้เหมามาเลี้ยงนั่นคือข้าวเหนียวไก่ทอดลุงทัศน์
เย
ใคร้คือลุงทัศน์
ลุงทัศน์อยู่ตรงนู้นครับ
นี่คือลุงทัศน์เหรอลุงทัศน์สวัสดีครับลุงทัศน์
ลุงทัศน์อย่าลืมไก่นะครับเดี๋ยวไก่ไหม้
ร้านไก่ทอดพวกนี้แพ้มากแล้วมอสแพ้ป่ะ
แพ้มากก็คืออย่างแรกคือกลิ่นละกลิ่นคือแบบถ้าผ่านหรือว่าเดินไปที่ไหนเราได้กลิ่นเนี่ยจะต้องแวะ
โอ้โห
นี่
นี่คือเขาเรียกว่ากินเนื้อไม่พอกินหนังด้วย
ใช่กินทุกส่วน
อันนี้ปกติพี่ขายอยู่ไหนครับ
ฟูจิครับ
อ๋อขายอยู่หน้าฟูจิวันหนึ่งอยากรู้ขายอ่ะกี่ชิ้นน่ะ
อันนี้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเนี่ยครับ
สี่ห้าสิบชิ้น
ครับ
ออฟฟิศนี่กินเยอะไหมครับที่นี่
ก็เยอะครับ
อ่า
เดี๋ยวรอดูเลยว่าเยอะแค่ไหน
กล้องให้ดูนี่ก่อนว่าวันนี้ลูกค้ารอเยอะมากนะ
จะบอกว่าที่เราพาน้องๆลงมาจากออฟฟิศซึ่งออฟฟิศเราอยู่ที่แลกเก็ตขับนะครับแล้วก็เราจะเอารถมาจอดทอดตรงนี้เพราะว่าถ้าทอดที่ข้างบนอ่ะมันจะไม่ไม่สะดวก
เออ ไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรไก่มีกี่ส่วนจ๊ะ
ใช่
ปีกสะโพก
สะโพก
น่อง เท้าไก่ เครื่องในโอ้มีทุกอย่างเลย
และหนังไก่
ถามก่อนเลยปกติอะไก่กี่ชิ้นเหนียวหนึ่ง
ถ้าน่องอ่ะน่องหนึ่งปีกหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง
ของพี่เหรอไก่สามเหนียวหนึ่งลองทอดหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะพี่โค้ดลองดูหน่อย
เดือดร้อนมากนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วคุณป๊อปปองกูลมาโอ้โห demand การอยากกินโอ้โหนี่ดูดิกล้องมาดูใกล้ๆดิโอ้โห
แล้วต้องทอดน้ำมันแบบนี้ด้วยนะถึงจะอร่อยอ่ะต้องแบบน้ำมันเดือดๆฟู
วันศุกร์ไม่มีอะไรดีกว่านี้ไปกว่านี้อีกแล้ว
ๆใช่
เวลาบดเราขายทำยังไงครับขั้นตอนอย่างนี้ป่ะเราหยิบอย่างนี้ถูกไหมเอาไก่ใส่ขายได้เลย
อ่ะใช่
โอเคมาพี่ลองหน่อย
เริ่มเลยไหมสาว
ผีฟีโนเดย์
<laughs>
Good Day มี TikTok แล้วนะครับทั้ง
อ่า
Good Day Bad เกษียณทุกอย่างไปตามหน่อย
ได้
เนาะเสือร้องไห้ด้วยไปตาม TikTok เราหน่อยเอาคนแรกก่อนเลยใครอยากกินบาโทโลมิวบาโทโลมิวคุมะ
สวัสดีค่ะ
กินอะไรครับ
เอาปีกค่ะ
พี่ถามมาดิปกติอะกินอะเหนียวหนึ่งไก่กี่ชิ้น
แล้วแต่ว่าเหนียวเยอะหรือเปล่า
ถ้าเหนียวประมาณนี้
เหนียวประมาณนี้สองก็อยู่
จะบอกว่านอกจากไก่ทอดในวันนี้แล้วที่เรานำมาเลี้ยงน้องๆเรายังมีการแจกโค้กให้กับน้องๆด้วย
นี
เพื่อเติมความสด่ชื่น
ไม่มีอะไรกินเข้ากับอาหารไทยอย่างสตรีทฟู้ดได้ดีเท่าโคคาโคล่าอีกแล้ว
ใช่
แล้วจะบอกตอนนี้โคคาโคล่าเนี่ยเปิดตัวแคมเปญใหม่ด้วยนะเออทางโค้กสนับสนุนของรางวัลในแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ปีสองนะฮะเพราะว่าโค้กเนี่ยอยากชวนทุกๆคนช่วยกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อให้ขยะเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลและกลับมาเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งจะบอกว่าบางคนน่ะห่วงนะว่าแยกแล้วบางทีก็ไปรวม
ครับผม ใช่
แต่พี่ๆทางโคคาโคล่าเนี่ยเขาคิดมาหมดละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนึงแล้วตัวแคมเปญของโค้กตอนนี้จะเป็นแคมเปญที่ชื่อว่าชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ
ใช่เขาเล็งเห็นแล้ว
Trash Lucky ปีสองแยกขยะแล้วได้ลุ้นนะครับรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าสองล้านบาทเลยนะไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง ไอโฟน สิบสี่และ
ว้าว
gift voucher อื่นๆนะครับจัดเต็มตลอดแคมเปญซึ่งมีให้ลุ้นรางวัลถึงสามต่อเลยอ้าว
ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกที
ว่ากัน อ่า
อ่ะคนต่อไป
enjoy
ขออันนี้เพิ่ม
อ้าวไหนบอกสองชิ้น
<laughs> เออ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ
เอาสะโพกกับปีกค่ะ
สะโพกกับปีกอุ้ยร้อนๆเลยไหม
โรคปี
ได้ค่ะ
เอาหนึ่งไปว้าวอ้าวปีกจ้า จริงๆจะบอกว่าชอบตัวกระป๋องนี้มากนะเพราะกินแล้วมันไม่เหลือเปิดทีละกระป๋องดีมากเลยเหนียวหนึ่ง
<laughs> แบมือรับ
เฮ้ยสนุกเหมือนกันเนาะดูดิแถวยาวมากเลยอ่ะ
ใช่ อ่ะคนต่อไป
เอาอะไร
เอาสะโพกค่ะ แล้วก็ปีกด้วย แล้วหนูเอาหนังไก่ด้วย
สะโพกปีก
เอาเอาปีกอีกหนึ่งได้ไหม
ได้ดิทำไมไม่ได้
ผมว่าหนังไก่ขายดี
เอาข้าวเหนียวหนึ่งเอาโค้กอะไร
โค้ก original
เอาหยิบ original ไปหนึ่งรับไปหน่อย
หนูขอข้าวเหนียวสองเลยนะ
ไก่สามเหนียวสองเหรอเฮ้ยตอนนี้พี่จะรอดูว่าจะมีใครกินไก่หนึ่งเหนียวหนึ่งไหม
ไม่มีหรอก
ง่ายว่ะ เหมาร้านแบบนี้ง่ายเหมือนกันเนาะไม่ต้องทำเองเออ
ง่าย ใช่ ใช่เราแค่คีบให้
เอาสะโพกกับปีกค่ะ อย่างละหนึ่ง
สะโพกกับปีกอย่างหนึ่งรับทราบครับ
แล้วก็ขอข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่งนี่ไซส์กำลังสวยงามกินโค้กอะไรอ่ะรสอะไร
original
อ่ะรับ original ไปหน่อยนี่ original ให้ดูเขาเขียนชัดเจนเลยว่าโปรดรีไซเคิลเห็นไหม
ใช่
ที่ทางโคคาโคล่าชวนรีไซเคิลจริงๆ
ใช่ใช่
ขอเอาไปฝากพี่อายด้วยได้ไหมคะ
เอาอะไรฝากพี่อาย
น้องอาย
สะโพกหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
สะโพกหนึ่ง เฮ้ย สะโพกหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งเออไม่เชื่ออายบอกเดี๋ยวค่อยดอยของคนอื่น
อายนี่นะสะโพกหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง ที่เหลือไปจกเอาเอากินอะไร
เออ
หนูเอาปีกสามข้าวเหนียวหนึ่ง
เฮ้ยสายปีกเหรอชอบกินปีกเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแบบว่ามันได้ทั้งส่วนน่องเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ได้ตรงตรงกลางที่เป็นปีก
อ่ามีปีกไก่บนแล้วมีนี่ด้วยอร่อยสองส่วนคนที่ดูอยู่นะครับคุณชอบส่วนไหนพิมพ์มาบอกหน่อยนะแล้วคุณสั่งยังไงอยากดูคอมโบนี่เย็นๆเลย
อืม แตงโม
ความหวังหมู่บ้านว่าไง
เออ
เอาเอาปีกสองน่องหนึ่งแล้วก็หนังไก่หนึ่ง
ปีก น่อง เบา
ทำไมชอบกินน่องอ่ะ
มันเต็มปากเต็มคำไงพี่โค้ด
เหนียวหนึ่งแล้วก็เครื่องดื่มอะไร
โค้ก original ค่ะ
original เหมือนกันคนชอบ original เยอะเนาะ
เอาสะโพกค่ะ
แล้วสะโพกอร่อยยังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ หนูกินหมดจริงๆแล้วอะ
เวลาไปพวกร้านแบบขายไก่ทอดเฉพาะทางเนี้ยเราเลือกส่วนไหม
หนูปาดอย่างนี้เลยค่ะ
เอาทั้งหมดแล้วโค้กเอาร้านไหน
เอากระป๋องใหญ่ค่ะ เอาแบบไม่มีน้ำตาล
ๆไม่
นี่ย้ำอีกทีถ้าตัวสีดำเนี่ย no sugar นะบางคนกังวลเรื่องน้ำตาลก็รับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ไป
ใช่เป็นโค้กซีโร่ครับ
ไป หนุ่มหนุ่มชื่ออะไรหนุ่ม
เออ
คิมหันครับ
คิมหัน
หนุ่มมันก็ไม่ใช่หน้าหนาวนะตอนนี้มันร้อนมากเลยนะ
หนุ่มหนาวเหรอลูก
ออฟฟิศเราหนาวมาก
อ่าคิมหันเป็นคนที่ไหนนะ
เป็นคนเชียงรายครับ
เชียงรายกับออฟฟิศไหนหนาวกว่า
ออฟฟิศ
คุณเพิ่งเข้ามานี่
ใช่
ยังไม่ผ่านโปรนี่
อบอุ่นเป็นกันเอง
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นพี่พูดเล่น
อบอุ่นเลยกันดิ
ตั้งใจทำงานนะเอากินอะไรจะได้มีแรงทำงาน
เอาปีกครับ เอาตีนไก่ครับ
ตีนไก่
ตีน
รับไปเลยสูตรใหม่ไม่มีน้ำตาลไป
เอาปีกสองค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวสอง
ปีกสองเหนียวสองเฮ้ยพูดจริงพูดเล่นปีกแล้วหนึ่งเหนียวเลยเหรอ
มันบางมากค่ะ มันบางมาก กินสอง
คุณดูบอกหน่อยบางไหม
บาง
น้องผมกินปีกสองเหนียวสองนะอ้าวมีใครล้มไหมพิมพ์มาบอกหน่อย
เราอยากเราอยากให้เน้นไก่ทอดไง
เครื่องดื่มแล้วเอาอะไร
เอาไม่มีน้ำตาล
จัดไปครับขอบคุณครับไอเจนกินอะไร
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาน่องกับปีกค่ะ
ทำไมชอบกินน่อง
มันง่ายดีค่ะ
เป็นคนช่วยเหรอ
ใช่ เพราะว่าต้องรีบไปทำปก
อ๋อ
เออ
ช่วงนี้ถ้าต้องแก้งานบ่อยรับโค้กไปหนึ่งกระป๋องอ่า
จะได้สดชื่น
แก้อยู่แล้ว
เออให้แก้มันแก้งานมาดีกว่า เอาขึ้นลูกแคร์หน่อยน้องสาวผมหน้าเหมือนน้องสาวผมเลย
งั้นขอตังค์พี่บ้างได้ไหม
เอาอะไร
อันเนี้ยอะไรไม่รู้สองอันสามอันได้ไหม
สะโพก
เอาไปเผื่อเพื่อน
สะโพกสาม
เอาไป birthday เพื่อน
อ๋อ
แล้วดูหนังกันไก่สอง
ได้
เหนียวสอง
ดึงไปอัตโนมัติ
แบ่งปันความสุขไปให้เพื่อนด้วยนี
กินฟีโน่ไป
่ ไปครับไปกางเกงสวยนะกล้องดูนิดนึงผมชอบกางเกงแบบนี้มาก
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วพี่โค้ดเคยใส่ไหม
เคยแต่โดนด่าเอาอะไร
ขอสะโพกครับพี่โค้ด
สะโพกกินแค่นี้เหรอ
กินแค่นี้กินไม่เยอะอยากกินโค้กมากกว่า
เอ้
เออ
ยอยู่เป็นเอาขวดไป
เอาไปเลยขวดใหญ่ไป
ขอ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 
เลย
เลย
ขอขอบคุณครับผม
นี่ถ้าเป็นโค้กแบบนี้เนี่ยนะจะบอกว่าการแยกขยะก็จะต่างกันด้วยนะ
ใช่ครับ
แยกกันคนละแบบถ้าเป็นตัวของกระป๋องเนี่ยวิธีการคือคุณต้องเทน้ำให้หมดแล้วคุณอ่ะค่อยบีบกระป๋อง
ครับ ใช่ ครับ
แล้วคุณไปรีไซเคิล
อ่า
ถ้าเป็นขวดเนี่ยคุณต้องเปิดฝาเอาน้ำออกให้หมดก่อน
ใช่
แล้วคุณบิดขวดแล้วคุณปิดฝาแล้วคุณค่อยใส่ไปรีไซเคิล
ใช่
เออนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะเออไปสวัสดีครับเอาอะไร
ที่ถูกต้อง
เอาอย่างละหนึ่งเอานี้ด้วย
พอหรือเปล่าเอานี้
เอาเครื่องในไหมหรือไงตีนเอาไหม
เอาไป เอาไปก็ได้ เอาไปเผื่อพี่อาร์ม
เครื่อง อาร์มไหน
พี่อาร์มตัดต่อ
อาร์มตัดต่ออยู่กับอาร์มตัดต่อเป็นไงบ้าง
สนุกดีพี่เขาก็
เขาด่าปะเขาด่าไหม
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
อาร์มขี้งอนไหม
ไม่เลยพี่
อาร์มชอบงอนพี่อ่ะ
แต่ข้างหลังข้างหลังแบบอย่างนี้นะข้างหลังอย่างนี้
เอารีบดีกว่า บอกอาร์มช่วงนี้อาร์มตัด brief กับพี่บ่อยบอกเอารับไปเติมพลังหน่อยเออ
ได้ เออ
ขอข้าวเหนียวสองได้ไหม
ได้สิน้องบ่อยอาร์มพี่ให้มันนี่คุณคุณนะครับน้องใช่นักร้องป่ะครับชื่ออะไรครับ
เอ๊ะ
ชื่อเล่ค่ะ
ลิเอะคนหลายๆคนคุ้นนะมีคนมาพิมพ์เนี่ยใช่น้องลิเอะป่ะครับ
ใช่ ดีเอไหนครับ
อยากเล่นมุกเล่นไม่ได้เอาอะไร
<laughs> เอาส่วนไหนครับ
เอาสะโพกสอง
บวกสอง
น่องสอง
เฮ้ยใช้ได้นี่กินคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวนี้นักร้องเขาโดบเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
โทษน้องนักเขากายฮะโทษ เฮ้ยนี่
ดูดีนะ
สัดส่วนเนี้ยนี่กินแบบพี่เลยเอาโค้กไปด้วยหนึ่งอันละกันอ่าครับกลัวห้องบัญชีอ่ะ
อย่าเพิ่งกลัวพี่โค้ด
องค์กรไหนมาวางบิลแล้วตัวเลขผิดพลาดบ้างผมกลับ ขออภัยนะครับพอดีบัญชีขี้เมานักกฎหมายขี้นอนออฟฟิศอะไรวะเนี่ย เอาชิ้นอะไร
เอาน่องสองครับ
เออใช้ได้ใช้ได้
ได้แล้วก็สะโพกหนึ่ง
แกงนี้ประมาณสักห้าหกโมงก็จะไปกินข้าวเย็นกัน
ใช่
อ่า คุณชื่ออะไร
พึ่งพาค่ะ
เพิ่งพาทำอะไร
เป็นโปรดิวเซอร์แบร์ฮักค่ะ
อยู่แบร์ฮักเนาะตอนนี้แบร์ฮักมาเอ็กกับเราอยู่นะฮะก็ว่าจะเปิดเป็นชานมไก่ทอด
ใช่ค่ะ ใช่ ไก่
ยังไงก็ฝากช่องแบร์ฮักไปด้วยนะครับแล้วก็รับสปอนเซอร์นะครับรับเลยตอนนี้บอกเลยแบร์ฮักตอนนี้ตั้งแต่มาอยู่กับเราเนี่ยร้อนเงินนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เอาอะไรจ๊ะ
เอาไก่ไม่มีกระดูกค่ะ
ไม่มี
นี่คุณต้องหัดขายของเอาโค้กอะไร
นี่ไปเลย
เอาโค้ก original ค่ะ
อ่า
รับเป็นแบบขวดไปเล
ไปเล
ยนี่หันโลโก้ออกด้วย
ย เออ
เข้าแบร์ฮักได้นะครับเออเข้าแบร์ฮักได้นะครับเป็ดเอาอะไรช่วงนี้มันเป็ดมันน่ารักขึ้นเลย
หล่อๆนะเออ
เอาเอาหนังไก่พี่โค้ด
มาหนังไก่ครับ
หนังไก่เหรอนี่
ขอสองเลยได้ไหม
นี่ได้เลย
นี่ดึงเลยดึงเลยดึงเลยแล้วอะไรอีก
เอาหนังไก่แล้วก็หนังไก่ครับข้าวเหนียวไม่เอาพี่ขอเป็นเครื่องดื่มที่มันทำให้รู้สึกว่ากินคู่กันแล้วมันอร่อยได้ไหมฮะ
อ้า ว นี่แหละทีมเสือจงเจริญไม่รู้บุกขายเก่งรับไปเลยครับ original คนหนึ่ง no sugar ไปเลยเอาไปเลยชวนลูกค้าซา
เฮ้ยขอบคุณครับ ครับ
เอาส่วนไหน
ผมเอาเครื่องในผมชอบเครื่องใน
เครื่องในแบบนี้แล้วเอาอะไรอีก
ใช่แล้วก็น่อง
น่องเนาะเอ้ยไปเลยอ่าไปเฮ้ย happy ว่ะนั่งกินไก่ทอดวอลไก่ทอดเหมือนฝันเลยชีวิตทำไมชีวิตฉันโชคดีขนาดนี้สะโพกของโปรดเฮ้ยแป๊บนึงเหมือนขาดอะไรบางอย่าง
เป็นไงสนุกไหม
เขาหมักดีนะ อ่ามันจะมีอะไรคู่กันไปกว่าของทอดและโคคาโคล่า นี่ อืม เออ
ก็อย่างนี้
ดกดีเอาค่าตัวไปหนู
ระหว่างที่น้องกินกันอยู่อะครับ เราได้ทำการให้น้องๆแยกขยะกันฝั่งนี้ด้วย ทิ้งเศษอาหารก่อน
อืม
ทิ้งจานกระดาษ แล้วก็รวมไปถึงกระป๋อง
อืม
โค้กแล้วก็ขวดโค้กด้วย เรามีการแยกก่อนเพื่อที่เราจะเอาไปแยกอีกที
ดีมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราแยกขยะถูกเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันจะถูกกลับไปนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้ใครที่ดูแบบเราอยู่อยากร่วมเข้าแคมเปญนะครับง่ายมากๆเลยแค่ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official Account นะครับ at trash lucky อืมแยกขยะนะใส่ถุงแปะชื่อเลข trash lucky ไอ ดี นะครับและไปไว้ที่จุด drop point รับขยะรีไซเคิลต่างๆที่กำหนดไว้ทั่วกรุงเทพเลยนะผ่านปั๊มน้ำมันเชลและโลตัสนี่แหละอย่างที่บอกตอนต้นไงว่าคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่าคุณแยกขยะแล้วขยะคุณจะถูกรวม
แล้วมันจะไม่ถูกใช่
แต่ตอนนี้พี่ๆโคคาโคล่าก็จัดไว้ให้
ใช่
เนาะแล้วใครอยากร่วมแคมเปญนะครับก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ trash lucky dot com ได้เลยนะฮะแล้วมาร่วมแคมเปญกันเยอะๆนะครับพี่ไมค์
ตอนนี้ถือว่า happy
ตอบพี่ไมค์แล้วพี่ไมค์เอาอะไร
อ๋อรอที่เหลือทั้งหมดเลยค่ะพี่โค้ด
พี่ไมค์กินส่วนไหนพี่ไมค์ชอบส่วนไหน
ปีกครับ
พี่ไมค์กินปีกเหรอครับ
ค่ะแล้วก็สะโพก
พี่ไมค์ไก่ทอดชอบไหม
ชอบ
วันก่อนเราเลี้ยงอะไรกันไปนะก่อนไก่ทอดอะเราไปสุกี้จินดามา
สุกี้จินด
ใช่
แปะคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับเผื่ออยากไปดูสุกี้จินดาสนุกมากเลยอันนี้เป็นไก่ทอดเราเหมาเขาหน้าเขาหน้าอะไรดี
า ต่อไป
อุด้ง
อยากกินอูด้ง
อยากกินอูด้งเหรอ
มันมีร้านเปิดใหม่ใกล้ๆออฟฟิศ
ใช่ <laughs> ร้านเปิดใหม่
ปิดร้านไหม
ปิด
ปิดร้านเลยไหม
ปิด
ปิดร้านอูด้งหรืออยากอยากเห็นเราเหมาร้านอะไรมาพิมพ์มาบอกหรือร้านไหนอยากให้เราไปเหมาพิมพ์มาบอกเดี๋ยวผมไปเหมาเองแล้วจ่ายด้วยไปเลี้ยงเ
ใช่
พี่โค้ชจ่ายนะ
ออ พี่ตาได
อ๋อโอเคอ๋ออยู่
โดนจ่ายอยู่แล้
้
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ว
ก็วันนี้ผมและรายจ่ายที่มีขาเดินได้นะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณลุงทัศน์ด้วย
ครับ
นะอร่อยมากนะครับแล้วเดี๋ยวลาไปก่อนด้วยการกินอันสดชื่นนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ TikTok ด้วยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดู TikTok หน่อยเดี๋ยวมอสจะเต้นสาวกีฟีโนแดงไว้
เดี๋ยวผมเป็นคนรันให้ครับ
รัน TikTok เหรอ
อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายกินไก่ทอด
<laughs> บาย